คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีมีน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวง
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ครับ
มาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดสนิทนะครับจะเป็นอย่างไร พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับให้ขึ้นไปในเรื่องของการฟื้นฟู สร้างพลังงานจิตใจของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะดึงดูดความรัก ดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้น ความรักที่สมหวัง ความรักที่สมปรารถนาอยู่ที่จิตใจคุณจะมองอย่างไรมากกว่านะครับ ในเรื่องความรักคนโสดสนิทนะครับ อดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พระวรุณนะครับ แล้วขึ้นเป็น The Empress นะครับ ในเรื่องของการสร้างความอบอุ่นในจิตใจ สร้างความมั่นใจในความรัก การที่คุณจะมีรัก การที่คุณจะดียิ่งขึ้น ในอดีตมันอาจจะเจอหลายๆอย่างที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจตัวคุณอยู่บ้าง แต่มันก็ยังพอที่จะวางใจได้นะ ไม่ถึงขั้นจะเป็นปัญหากับจิตใจสักเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของนารายณ์บรรทมสินธุ์นะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าชายถือไม้นะครับ ในเรื่องของการ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นหรือเปิดใจให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก การปรับใจให้เข้ากับสถานการณ์ การปรับใจให้พบเจอความรักที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพยายมนะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของห้าไม้ การที่คุณจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจก็ต้องเกิดจากการที่คุณยอมรับความเป็นจริง รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อะไรเกิดขึ้นและผ่านพ้นมาแล้ว ก็ปรับจิตใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เรื่องอะไรที่ทำให้ใจคุณมีความสุขหรือเปิดใจรับรักครั้งใหม่ มันก็จะเกิดขึ้นได้จากการที่คุณต้องฟื้นฟูสร้างพลังงานจิตใจตัวเองให้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูในเรื่องของคนโสดสนิทจะมีคนเข้ามาไหมในห้องช่วงนี้นะครับให้ขึ้นโอกาสที่จะมีคนเข้ามาต้องทำความเข้าใจในความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ในเรื่องคนที่เข้ามามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าในเรื่องความรู้สึกมันมานำก่อนเลยนะ แล้วเนี่ยหากปรับใจตัวเองไม่ได้ เปิดใจตัวเองไม่เป็นเนี่ย มันทำให้ในเรื่องของความรักที่มีโอกาสที่จะมองข้ามไปนะ หรือว่าไม่เห็นโอกาสที่กำลังมีเข้ามา ดังนั้นความรักอยู่ที่ใจของตัวคุณที่ต้องเปิดใจก่อน เพื่อที่จะรับรักที่กำลังเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของลักษณะหน้าคนที่เข้ามาลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีรูปพรรณนะรูปหน้าหน้าตานะค่อนข้างจะถูกใจคุณนะครับ แล้วก็อ่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนนะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรทุกข์อย่างไร เขาค่อนข้างจะเป็นคนใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้คุณรู้สึกเบาใจรู้สึกปลอดภัยเมื่อคุยกับคนคนนี้นะครับ ต่อมาลักษณะที่สองนะครับ เขาคนนี้เป็นคนที่เจออะไรมาเยอะนะในเรื่องของความรักถูกหักหลังถูกทรยศนะในเรื่องของความรักทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ เขาจึงอยากจะได้ความรักที่ดีๆนะแล้วก็พบเจอคนดีๆและถ้าหากคุณ สปาร์กกับคนนี้หรือเจอคนคนนี้นะทำให้เหมือนว่าเขาเองก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ที่เขาพบเจอมาดังนั้นคุณจะเจอคนรักที่ดีๆนะพบเจอคนที่เขาให้ใจคุณแบบเต็มร้อยแล้วเขาก็อยากที่จะให้คุณน่ะเต็มร้อยกับเขาได้ด้วยเช่นกันแต่ว่ามันก็แอบมีความคาดหวังเยอะนะเออต้องระวังเรื่องตรงนี้เหมือนกันเมื่อใจคุณพร้อมแล้วนะครับก็เต็มที่ได้หากใจไม่พร้อมเนี่ยถ้าเปิดไปแล้วไปเจอคนคนนี้มันทำให้ในเรื่องของการที่ไปสร้างความทุกข์ให้กับคนที่เข้ามาได้ด้วยอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ดูซิว่าเราจะหาจากที่ไหนเจอที่ไหนนะดูซิความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้พบได้เจอจากคนใกล้ตัวนะอาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะครับหรือคนเพื่อนของคุณเนี่ยแนะนำให้เจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีโอกาสจะพบเจอในสถานที่ทำงานนะคนที่คุณเนี่ยอาจจะเห็นหน้าค่าตาผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสได้พบได้เจอกันมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีโอกาสได้พบเจอคนเก่านะอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าของคุณก็ได้มีโอกาสไปสัมมนาหรือว่าเป็นโอกาสได้ไป เลี้ยงรุ่นนะโอกาสได้ไปเจอในสถานที่ที่คุณอาจจะ เคยไปในในอดีตนะได้พบได้เจอคนคนนี้ก็จะทำให้มีการสานต่อมีการเปิดใจกันนะอยู่ที่ว่าตัวคุณจะพร้อมหรือเปล่าเท่านั้นเองในเรื่องของความรักนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักคนโสดสนิท อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของหกดาบนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดทางความรู้สึกของตัวคุณเองที่ต้องปรับใจให้พร้อมกับเรื่องราวในอดีตกับความคาดหวังที่เกิดขึ้นทางจิตใจของตัวคุณให้มีจิตใจดีขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของห้าเหรียญนะในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องปรับใจนะปรับใจให้ดีขึ้นสร้างความสุขให้มั่นคงทางใจดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆมีกำลังใจนะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับการที่จะเปิดใจรับรักใหม่เนี่ยจิตใจต้องมีการที่แบบปลงนะมันต้องปลงกับในเรื่องทุกๆเรื่องนะให้มันดียิ่งขึ้นนะไพ่พักใจจึงขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องมีการปรับใจให้ใจของคุณเนี่ยมันมี การสร้างความรู้สึกการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของตัวคุณจะได้ยอมรับนะความหลากหลายยอมรับความรักใหม่ๆที่เกิดขึ้นและสามารถทำให้คุณวาดฝันวาดความรู้สึกที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นกับความรักมันก็บังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการปรับใจอยู่ในฐานการยอมรับความเป็นจริงอยู่กับในเรื่องของความสุขที่คุณสร้างขึ้นมาได้ในเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่คุณเองก็ค่อยๆปรับตามความเข้าใจตัวเองเยอะๆก็แล้วกันนะในเรื่องความรักมันก็เป็นไปได้แต่การที่คุณจะมีความสุขมันก็ขึ้นอยู่กับการที่คุณเปิดใจรับรักครั้งใหม่นั่นเองนะครับ ไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่ทุรคานะคุณสามารถขอพรกับพระแม่ทุรคาเพื่อจะหนุนนำนะครับทำให้รักสมหวังทำให้พบเจอคนดีๆนะทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นสักยันต์ไพ่ขึ้นเป็นมนตราคาถานะในเรื่องของ ใครที่มีการสักมีการไปลงอักขระนะเลขยันต์ต่างๆให้กับตัวเองเนี่ยเป็นการที่คุณช่วงนี้ก็ต้องมีการไปไหว้ครูนิดหนึ่งนะมีการไปหาครูบาอาจารย์เพื่อเสริมพลังงานที่ดียิ่งขึ้นนะทำให้ในเรื่องของความรักนะความเมตตาดึงดูดความรักดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาบริหารขึ้นเป็นในเรื่องของการปล่อยนกนะครับเพื่อจะช่วยเหลือนะสรรพสัตว์ที่จะตกทุกข์ได้ยากนะครับรวมไปถึงการที่ขอพรกับพระอรหันต์ในบ้านนะครับล้างเท้าพ่อแม่เพื่อที่จะหนุนนำให้ความรักดีขึ้นหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นตามได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักของคนโสดสนิทนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับเลขสี่แล้วก็เลขหกถือว่าหนุนนำนะความรักในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของความเข้มแข็งมีความสุขนะเลขหกส่งเสริมเรื่องความสุขความสมหวังในความรักที่มากยิ่งขึ้นคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำบ่อยๆเปอร์นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เสริมดวงความรักของคุณในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่แล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรื่องเรื่องคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเชื่องช้านะครับในเรื่องของความคิดในเรื่องของการปรับใจให้จิตใจตัวคุณนั้นดีขึ้นในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจในเรื่องความรู้สึกต่างๆให้ทุกๆอย่างมันเป็นการรักษาแล้วก็เยียวยาจิตใจตัวคุณให้ดีหรือสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการที่คิดที่ดีนะเป็นการสร้างพลังงานดึงดูดให้ความรักดีตามได้ด้วยดังนั้นพลังงานจักรวาลเนี่ยกำลังส่งเสริมนะหรือสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนั้นคุณต้องปรับใจให้เป็นกลางปรับใจที่จะคิดพลังงานนะสร้างพลังงานบวกคิดบวกทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ดีที่สุดนะครับมาดูซิว่าอดีตในเรื่องของความรักนะเป็นอย่างไรสิ่งที่ผ่านมาไพ่ขึ้นเป็นสิบไม้แล้วก็ขึ้นเป็นอ่าท่านตันตรินะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันต้องเจอเรื่องหนักใจมาเยอะนะครับแต่ว่าถามว่ามันวางใจได้ไหมมันก็พอที่จะทำได้แล้วก็ผ่านพ้นพอมาได้นะไม่ถึงขั้นจะเป็นปัญหาทางจิตใจขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องของปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของมัสยวตานะขึ้นเป็นสเตรงนะเรื่องของการเข้มแข็งเข้มแข็งทางจิตใจพยายามที่จะเข้มแข็งมากกว่านะในเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆจะปล่อยวางค่อยๆจะปรับใจให้มันค่อยๆดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์บ้างอะไรบ้างก็แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของการที่ต้องค่อยๆยอมรับความเป็นจริงมากกว่านะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพหุชรานะครับแล้วขึ้นเป็นเดอะซันในเรื่องของการที่มันค่อยๆเข้าใจแล้วเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นในการที่จะมีรักในการที่จะรับรักในการที่จะเปิดใจมันก็ขึ้นอยู่กับคุณจะวางใจแล้วก็เรียนรู้กับสิ่ง ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นการเรียนรู้แบบไหนในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าความรัก เขาจะกลับมาไหมในเรื่องความรักเก่านะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของทุกอย่างดีขึ้นอืมอะไรดีดูซิไพ่ขึ้นเทหมดหน้าตักอืม ไพ่ขึ้นในเรื่องความพยายามต่อไปอืมมันเป็นเรื่องของการปรับใจให้ดีขึ้นมากกว่านะครับไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยเป็นการปล่อยวางเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องความรักเก่าออกไปนะแล้วก็อ่าไปเนี่ยเทสิ่งต่างๆที่มันเป็นความคิดลบๆเป็นความคิด ทุกข์ในจิตใจของตัวคุณนะแล้วก็เดินหน้าต่อจะดีกว่าความรักใหม่จะมีไหม ไปขึ้นได้รับข่าวสารมีโอกาสมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาดังนั้นคุณปรับใจตัวคุณให้ดีดีกว่าเพื่อจะเปิดใจรับรักครั้งใหม่นะถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยถึงแม้ว่าจะนานหน่อยแต่เมื่อใจคุณพร้อมความรักที่ดีก็จะมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหนึ่งเหรียญนะครับในเรื่องของการปรับใจแล้วก็มองเห็นถึงความเป็นจริงว่าใจคุณต้องการอะไรใจคุณต้องการความรักแบบไหนและสิ่งไหนคือสิ่งที่มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเครื่องที่ทำให้จิตใจคุณมันรักษาใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Star นะมองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆจะเปิดใจไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรมากนักนะครับ ไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ สร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองอาจจะไปเที่ยวไปต้องไปเที่ยวบ้างนะครับเพื่อจะเยียวยาจิตใจหาสิ่งที่คุณชอบหาสิ่งที่คุณอ่าเป็นการรักษาจิตใจหรือถ้าหากรู้สึกไม่สบายใจก็สามารถหาคนให้คำปรึกษาก็ได้เป็นคนรอบข้างหรือจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้เป็นหมอดูก็ได้นะเพื่อจะให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะมีอะไรที่เป็นการแบบสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้มันมีพลังงานที่ดีนะมีความคิดที่ดีๆต่อตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆในทุกๆวันเป็นการเปิดโอกาสเป็นการเปิดใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความควบคุมนะครับการควบคุมเนี่ยคือการควบคุมจิตใจตัวคุณให้ดีมีสติให้มากยิ่งขึ้นค่อยๆคิดนะค่อยๆทำอะไรที่เป็นความทุกข์ก็พยายามที่จะหาอะไรทำให้ตัวเองเนี่ยไม่คิดฟุ้งซ่านจนเกินไปเพราะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นในเรื่องความทุกข์ที่ยังควบคุมตัวคุณอยู่นะมันยังหลงยึดติดในเรื่องความคิดเดิมๆคิดเก่าๆทำให้มันเหมือนไม่สามารถจะออกไปไหนได้มันทำให้ตัวคุณไม่เปิดใจสักทีเกิดจากภาวะอารมณ์ภาวะสิ่งเก่าๆเดิมๆมันยังคงหลงเหลือในจิตใจของตัวคุณอยู่เนี่ยก็ต้องมีการปรับใจไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของไพ่สิทธิกริยะนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปักษาวายุการปรับใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อใจคุณมีความมั่นคงจะเปิดใจมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไพ่ขึ้นเป็นแม่ยานางการเดินทางนะในเรื่องของการเดินทางไปมูนะไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปไหว้พระก็จะหนุนนำให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นแล้วก็ทำให้เป็นการเสริมดวงความรักของตัวคุณให้มีความสมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเห็นไหมเดินทางไปไหว้พระเก้าวัดงั้นต้องไปเลยนะสามวันเจ็ดวันนี้ไปเลยนะไหว้พระเก้าวัดเพื่อจะหนุนนำให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นรวมไปถึงการเมื่อเราไหว้พระแล้วนะครับก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับเพื่อจะ ไม่ให้มีอุปสรรคนะขวากหนามหรือรักเก่าๆเดิมๆที่มันผ่านพ้นมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายอย่างไรก็ตามอุทิศบุญให้กับคนรักเก่าถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้อีกหนึ่งมุมเหมือนกันนะแล้วเนี่ยก็จะทำให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันยังค้างคาจิตใจให้มันเป็นสิ่งที่มันหลุดออกไปจากจิตจากใจของตัวคุณมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอัตคัดอืมในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันต้องสร้างความพอใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณก่อนว่าความรักที่ชัดเจนความรักที่ถูกต้องความรักที่คุณต้องการเป็นแบบไหนเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนในใจของตัวคุณมากยิ่งขึ้นหรือเป็นการสร้างพลังงานดึงดูดให้ความรักเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากพลังงานจักรวาลนั่นเองนั้นต้องเริ่มต้นจากความคิดของตัวคุณที่ต้องดีให้มากยิ่งขึ้นเปิดใจให้มากยิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับในเรื่องของเจ้าชะตาล่ะ เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่อุมาแล้วก็ขึ้นเป็นเก้าดาบอืมในเรื่องของความกลัวนะในเรื่องของความที่มันอยากจะให้ความรักมันชัดเจนจึงทำให้บางอย่างทำให้ตัวคุณรู้สึกใจร้อนบางอย่างทำให้คุณรู้สึกอยากจะเร่งรีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปดังตามที่คุณต้องการนะครับในเรื่องของอ่าคนที่คุยด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็น พระศิวะพระแม่นะค่อนข้างจะครบนะเขาก็ต้องการที่จะความรักมีความรักที่อุดมสมบูรณ์ไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งไม้เขาอยากจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดในเรื่องของการพูดคุยกับคุณในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจในเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ดีๆปันไปเรื่อยๆนะครับเขายังไม่เร่งรีบอะไรมากนักและเขาคิดอย่างไรกับคุณดูสิไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขประสบการณ์ให้ดีนะเขาก็สุขโอเคกับคุณเลยนะแล้วเขาชอบคุณด้วยไพ่ขึ้นตกหลุมรักนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของความสมหวังจริงๆเขาคาดหวังกับคุณเยอะแต่เพียงแค่ว่าบางบางอย่างไม่ได้แสดงออกมามากกว่านะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะว่าความรักจะเป็นไปต่อได้ไหมถ้าดูจากภาพแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวแต่เพียงว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้มากกว่าแต่หากคุณยิ่งไปเร่งรีบอะมันยิ่งทำให้ทำลายความรู้สึกของตัวเขาได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของความรักในดูซิ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ เจ็ดถ้วยนะครับในเรื่องของความคิดความฝันหรือความต้องการซึ่งมันต้องมีความตรงกันนะเรื่องความชัดเจนมันมาจากการที่คุณมองแล้วตรงกันและการที่อยู่ร่วมกันการมีความสุขร่วมกันความรักชัดเจนมันจริงแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรแต่มันมีการที่คุณจะ สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นของกันและกันอย่างไรมากกว่าการที่หากวันหนึ่งเราคบกันเราจะมีความสุขในรูปแบบไหนคุณสร้างความมั่นคงในจิตใจให้เขาให้เขามั่นใจกับคุณได้มากน้อยแค่ไหนมันเป็นการที่มันอยู่ที่การกระทำในปัจจุบันทั้งสิ้นเลยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Tower เรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาดจากประสบการณ์ของคุณจากตัวเขาที่เกิดจากการพูดคุยกับคุณนะเป็นการที่เขาเจอความรักแบบไหนแล้วคุณก็ไม่ไปก้าวล่วงนะไม่ไปทำนะเออในสิ่งที่เขาพบเจอมาทำให้เหมือนสิ่งที่เป็นเรื่องของความอ่อนไหวทางจิตใจของตัวเขาเนี่ยทำให้คุณใส่ใจเขามากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการสร้างความสุขร่วมกันนะครับ ไพ่พักใจขึ้นเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆที่จะรอคอยนะไม่ต้องไปเร่งรีบรอคอยให้ ทุกๆอย่างดีขึ้นในเรื่องของความรู้สึกของตัวเขา แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันเรียนรู้จากประสบการณ์และค่อยๆคุยนะเจรจากันพูดคุยกันแล้วก็ปรับทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของการสร้างพลังใจนะเรื่องทุกเรื่องมันก็ปรับเปลี่ยนปรับทำความเข้าใจกันได้นะพยายามที่จะเรียนรู้และก็เข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้น มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของเจ้าตาไพ่เตือนในเรื่องของการละเลยนะบางทีความกลัวความเร่งรีบบางทีเราไม่ได้มองถึงความรู้สึกของเขานะเออบางทีมันไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาทำให้เขารู้สึกแย่รู้สึกกลัวรู้สึกอึดอัดอันเนี้ยเราต้องระวังให้ดีต้องใส่ใจกันเยอะๆนะครับมันจะได้ไม่เกิดผลเสียที่ตามมาได้นะครับในเรื่องของคนที่คุยด้วยไพ่ขึ้นในเรื่องของความพังในเรื่องของสิ่งที่เขาเนี่ยกังวลกลัวนั่นแหละในเรื่องของความเร่งรีบในเรื่องการทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเขารู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยเจอความรักแบบนี้มาแล้วเขาไม่อยากเจออีกอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ ต้องค่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆจะเรียนรู้ทำความเข้าใจกันดีกว่านะอย่าไปเร่งรีบกับความรักจนเกินไปนะครับ ไพ่ สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะครับให้เราขอพรกับท้าววิรูปักษ์หรือว่าขอพรเกี่ยวกับพญานาคนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของเรื่องของการปรับจิตปรับใจไพ่ขึ้นเป็นพระมาลัยเนี่ยคือการที่อยู่ในเรื่องของในศีลธรรมการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะหนุนนำนะครับในเรื่องของความรักให้สมหวังมากยิ่งขึ้นนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของไหว้พระสวดมนต์นะไพ่ บุญญาภิหารเนี่ยขึ้นในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมเสริมสติปัญญาให้กับตัวเองนั้นในห้องตรงนี้แทบไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเพียงแค่สวดมนต์อยู่กับบ้านนะครับเปิด ธรรมะฟังสร้างสติปัญญาให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยใจเย็นมากขึ้นไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไปและดูซิว่าเออสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นหรือยังในเรื่องของความรักเขารู้สึกอย่างไรเป็นการไตร่ตรองในตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องความรักก็จะ พัฒนาต่อมีความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเฮงเจียนะครับ พลังงานของเทพเจ้าเฮงเจียเนี่ยขึ้นเป็นพลังงานของความที่คิดไวทำไวนะเป็นพลังงานของการที่ไม่ว่าว่าไม่ ไม่ว่าเวลาอะไรที่คุณทำไม่ว่าอะไรเวลาที่คุณคิด สิ่งต่างๆมันเกิดจากความใจร้อนด้วยนะต้องปรับจิตใจให้มีความนิ่งมีความสงบมากยิ่งขึ้นเพื่อเชื่อมโยงนะกับพลังงานจักรวาลเพื่อจะสมปรารถนาดั่งใจนึกมากยิ่งขึ้นนั้นการทำสมาธิการปรับจิตปรับใจให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการตัดสินใจนะการกระทำทุกสรรพสิ่งสมปรารถนามากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ธรณีนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับ ในเรื่องของความต้องการของตัวคุณนะ เพื่อจะให้มันเป็นได้ดั่งใจเขา แล้วก็ได้ดั่งใจคุณด้วย บางสิ่งบางอย่างก็ต้องมีความอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ต้องทำความเข้าใจ เพื่อจะไม่ให้เกิดความผิดใจในเรื่องของความรักนั่นเองนะ ตัวเขาล่ะ อืม คู่ของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือเหรียญนะ หมายถือเหรียญทั้งคู่เลยนะ มันมีความต้องการที่มันเหมือน กันคนละแบบอะ เออ เขาต้องการแบบนี้ คุณต้องการแบบนั้น เพราะว่าตัวเขาก็มีความคิดของเขาเหมือนกัน และคุณก็มีความคิดของคุณเหมือนกันนะ เป็นทั้งเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายเลยนะ มันเป็นเรื่องของการที่ต่างฝ่ายต่างก็ อ่า อยากที่จะมีความสุขในความรักในคนละแบบ แต่มันก็สามารถจะคนละครึ่งได้ อยู่ที่ว่าตัวคุณทั้งคู่เนี่ยจะคุยกันแบบไหนมากกว่า ดูซิว่าในเรื่องของอดีตนะครับ เป็นอย่างไรในเรื่องของความรักดูซิ อดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่โพธิ์ศพ ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบนะครับ เป็นในเรื่องของการใช้เหตุและผล ในเรื่องอดีตมีการที่จะ ใช้ความคิด ใช้การตัดสินใจหลายๆอย่างนะด้วย เฮ้ย เราอยากจะมีความสุขแบบนั้น มีการพูดคุยกัน มีการปรับทำความเข้าใจกัน มีการเรียนรู้ในเรื่องความรักก็ไม่ถึงขั้นที่จะเป็นปัญหามากนักนะครับ อ่า ปัจจุบันนะครับ ไพ่ขึ้นว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นความคิดในอดีตเนี่ยแหละ มันทำให้ส่งผลให้คุณเนี่ยมีการคุยกันมากยิ่งขึ้น มีการตกลงกันมากยิ่งขึ้น แต่มันก็ต้องมาดูว่า อะไรทำได้บ้าง อะไรทำไม่ได้บ้าง บางอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้าง บางอย่างถ้ามันเป็นในเรื่องของการที่ เฮ้ย มันอึดอัดใจกัน โอเค ก็ต้องปล่อยวางกันบ้างนะครับ ต้องไม่ไปบังคับขู่เข็ญกัน ให้เป็นอิสรภาพ ให้ใจมันไปด้วยกันได้ มันทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำร่วมกันแล้วมีความสุขก็ทำกันต่อไป อะไรที่มันเป็นความทุกข์เราก็ต้องเข้าใจถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ท้าววินหกนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น nothing นะ การที่มันเข้าใจกันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์แบบไหนมันก็ให้อภัยกันได้เนาะ อนาคตมันจึงเป็นเรื่องของความเข้าใจ เป็นเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ดีๆ ซึ่งกันและกันนะครับ ในเรื่องต่างๆมันขึ้นอยู่กับใจตัวคุณและเขานะ ค่อยๆจะปรับใจให้หลายสิ่งหลายอย่างมันค่อยๆดีขึ้นนะครับ ดูซิว่าข้อควรระวังนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของเทวดานะ สิ่งที่มันเป็นความไว้ใจนะ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน คำพูด คำจานะ การไว้ใจกัน แล้วก็ อ่า มีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆ อย่าเก็บซ่อนความรู้สึกนะ อะไรก็พูดกันไปเลยนะ มีอะไรก็ปรับทำความเข้าใจโดยทันที อย่าเก็บหลงเหลือความทุกข์ อย่าเก็บหลงเหลือสิ่งที่มันซ่อนไว้ภายในก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำนะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักคนมีคู่ในช่วงนี้นะครับ แนะนำอย่างแรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Fool นะ ในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างก็อย่านำไปซึ่ง อารมณ์นะ ความใจร้อนต่างๆ มุทะลุอยากจะทำอย่างนั้น อยากจะทำอย่างนี้ เพื่อที่จะโอเค มันอาจจะอยากให้เขามีความสุขนั่นแหละ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็นำพาไปซึ่งความทุกข์ได้นะ เออ มันต้องถามใจเขาด้วยว่าเขา พร้อมที่จะรับสิ่งนี้หรือเปล่านะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่ไม้นะครับ ในการที่วางแผนอนาคตร่วมกัน การสร้างวาดฝันในเรื่องของความสุขร่วมกันอะไรที่มันเป็นความสุขของเราทั้งคู่ เออเราทำแบบนั้นกันนะ คุยกันโอเคดีไหม ทำแบบไหนอย่างไรได้บ้าง ทำร่วมกัน มันจะทำให้เป็นการสานสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่พักใจขึ้นในเรื่องการที่มาพูดคุยเยอะๆในเรื่องของอนาคตนะ ในเรื่องของการวางแผนอะไรต่างๆ มันทำให้มันไม่อึดอัด ทำอะไรมันก็ทำด้วยความสุขใจที่มากยิ่งขึ้นนะ มีอะไรก็พูดก็จากันก็แล้วกัน ไพ่ขึ้นไปร้องเพลงอาจจะฟังเพลงหาอะไรที่มีความสุข ดูหนังดูซีรีส์ร่วมกันไปท่องไปเที่ยวกันบ้าง เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะ สร้างโมเมนต์ที่ดีเนี่ย ทำให้มันมีความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเหนี่ยวรั้งนะครับ ในเรื่องของจิตใจของคุณและเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่ต้องเข้าใจนะ ถึงความรู้สึกเบื้องลึกภายในบางอย่าง ไม่ได้พูดออกมา แต่ก็ต้องสังเกตในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะจูงมือกันไปนะ บางทีมันไม่ใช่ความทุกข์ของคุณทั้งคู่หรอก แต่บางทีมันเป็นความทุกข์จากที่ทำงานที่เขารับแรงกดดันอะไรบางอย่างมา ทำให้คุณต้องเกิดการใส่ใจกันมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของภาวะจิตใจต่างๆที่คุณเองและเขาต้องทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น ทำให้มันเหมือนเป็นการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นการพัฒนาต่อความรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของปีขาดนะ ในเรื่องของเอ่อความกล้าที่จะพูดนะครับ การที่จะสร้างความมั่นใจความมั่นคงในความรัก โดยการที่มีการพูดคุย มีการสร้างความจริงใจ สร้างความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยให้ความรักดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะครับ พญานาคเกี้ยวเป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นสามารถขอพรกับองค์พญานาคเพื่อจะหนุนนำให้ความรักยั่งยืนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารนะครับ ขึ้นไปในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่ รวมไปถึงการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ เกี่ยวกับการถวายค่าน้ำให้กับวัดวาอาราม หรือถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อจะหนุนนำให้ความรักมีความไหลรื่นที่ดีนะ มีความรักที่ มีความชุ่มชื้นนะครับ มีความเย็น มีความสบาย มีความสุขที่มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักนะครับ คนมีคู่ในห้องช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ด ไพ่ขึ้นเป็นเลขแปด อืมทั้งเลขเจ็ดเลขแปดถือว่าเสริมในเรื่องของความรักคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้ เลขเจ็ดเสริมในเรื่องของพญานาคอยู่แล้วนะ เป็นเลขของพญานาคอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของพลังงานที่ทำให้เกิดความสมหวังขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ เลขแปดเป็นในเรื่องของพลังงานที่เป็น infinity นะ ความรักที่ยั่งยืนมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ นั้นหากคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณในห่วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับ ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ